ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็มาวิเคราะห์บอลนะครับผมวันนี้นะแล้วเราก็มาสรุปผลของเมื่อคืนก่อนนะครับผมสามคู่นะครับก็มาสองนะครับแล้วก็ล้มไปหนึ่งคู่นะครับผมก็เมื่อคืน อ่าเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าฟอร์มเข้มพอสมควรเลยนะครับผมก็กดลิเวอร์พูลไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับว่าเบรนท์ฟอร์ดนี่กดทีมใหญ่มาหมดเลยนะครับผมมาเรามาเข้าเรื่องวันนี้นะครับผมสามคู่เหมือนเดิมนะครับผม อ่ามาคู่ที่คู่แรกนะครับบอลอินเดียนะเคราล่านะครับเจอกับจามเซนปูนะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบอย่างเคราล่าอยู่นะครับผมหน้าบ้านหนึ่งเม็ดเพื่อสามแต้มมีอยู่แล้วนะครับผมผมไปดู head to head มาแล้วเคราล่าต้องการแต้มสามแต้มนะครับ ไม่ยากนะครับเพราะว่าอ่าฟอร์มการเล่นแล้วก็ดีกว่าด้วยเป็นต่อกว่าเยอะพอสมควรเลยและเล่นบ้านด้วยนะครับผมมาคู่แรกผมเปิดให้ที่เคราล่านะครับผมหนึ่งเม็ดสามแต้มแน่นอนแล้วก็มากันที่คู่ที่สองนะครับสเปนนะครับเป็นบอลถ้วยนะครับโคปาเดเลนะครับสปอร์ติ้งกิคอนนะครับผมเจอกับลาโยบาเยกาโนนะครับผมก็ยังมองไปที่อย่างลาโยนะครับผมหนึ่งเม็ด นะครับ เพื่อเพื่อเข้ารอบต่อไปผมว่ามีอยู่แล้วนะครับหนึ่งเม็ดลาโยไม่น่ายากนะครับ นะเพราะว่าคู่นี้ผมพิเคราะห์ไปแล้วนะครับผมหนึ่งเม็ด รอลุ้นเม็ดแรกอย่างเดียวเลยนะผมว่าน่าจะมาไวนะลาโยมา คู่สองผมเปิดให้ที่ลาโยนะครับผมหนึ่งเม็ดมีแน่นอนนะครับผมแล้วก็มากันที่คู่สุดท้ายบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแมนยูเจอกับบอลมัดนะครับผมก็ยังให้อย่างหน้าบ้านอย่างแมนยูนะครับผมว่า อ่าสองลูกไม่ยากไม่ยากเกินไปนะครับเล่นอย่างบอลมัดแล้วบอลมัดไปเยือนด้วยนะครับผมเพราะฟอร์มช่วงนี้ก็แกว่งๆอยู่นะครับบอลมัด ช่วงนี้กินอ่าแมนยูก็เก็บ clean sheet ไล่เก็บ clean sheet อยู่นะครับเพราะว่าฟอร์มกำลังเข้ม ฟอร์มกำลังเข้มเลยนะครับผมว่าได้เปลี่ยนกุนซือมาใหม่ด้วยและระบบการเล่นแรดฟอร์ดร่างทองด้วยนะครับผมผมว่าสองลูกไม่น่ายากของแมนยูนะครับ คู่นี้ผมเปิดให้ที่แมนยูนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืม ไปกดติดตามที่หน้าอ่าไปกด กดติดตามที่หน้าลิงก์โปรไฟล์เพื่อมาเป็นทิปเดียวพี่มายบอลซิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากกดติดตามทุกช่องทางเลยนะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับพี่มายบอลซิ่งนะครับเจอแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ